ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เราจะมาแสวงหาความสุขท่ามกลางความวุ่นวายของสังคมเมืองและสังคมชนบทบอกว่าดิฉันมีโอกาสไปต่างประเทศนะคะมีคนขับแท็กซี่ถามว่า บ้านยูเป็นยังไงบ้างตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะถามบ้านเราทำไมอ๋อถามเรื่องสถานการณ์ในบ้านเมืองของเราเป็นอย่างไรเขากังวลใจว่าคนไทยจะมีความสุขดีอยู่หรือเปล่าดิฉันตอบไปว่าคนไทยก็มีความสุขตามประสานะคะแต่ว่าจะความสุขอะไรอย่างไรนั้นขึ้นแล้วแต่บุคคลแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าเราจะแสวงหาความสุขท่ามกลางความวุ่นวายความสับสนในบ้านเมืองของเราได้อย่างไรนะคะวันนี้ดิฉันอยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตนะคะท่านบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงสิริบูลผู้มีความสุขเต็มเปี่ยมในหัวใจ
ผู้มีความสุขนะเอาจริงๆแล้วเช้าๆมาเราต้อง
ต้องมีความสุข
ยิ้มรับกับวันใหม่เพื่อที่จะได้
ยิ้มวันละ 3 ครั้ง
เหรอคะ
เช้า3บ่าย3เย็น3 9 ครั้งต่อวันเป็นมงคลของชีวิต
โอ้จริงเหรอคะอาจารย์ทำงานวิจัยมาเห็นอาจารย์ทำงานวิจัยมาเรื่องการแสวงหาความสุขได้รางวัลมาเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
จริงครับจริงครับ ครับ งานวิจัยนี่เป็นงานวิจัยที่ทำเรื่องของพระว่า
เอาของพระค่ะ
คือพระเนี่ยท่านเป็นเขาเรียกพระธรรมทายาท
ค่ะ
แล้วเราอยากจะดูว่าเอ๊ะเมื่อก่อนพระธรรมทายาทเนี่ย เคยออกเขาเรียกว่าออกไปสอนคนทั่วไปช่วงหลังเนี่ยหยุดไปนานละ
อ๋อค่ะค่ะ
เราก็อยากรื้อฟื้นว่าเอ๊ะหลักสูตรพระธรรมทายาทเมื่อก่อนนี้ที่มีโอกาสไปสอนเด็กนักเรียนต่างๆเนี่ยหายไปยังไงแล้วก็ไปดึงกลับมาก็พบว่าอ๋อจริงหลักสูตรนั้นเป็นหลักสูตรที่สามารถเสริมสร้างให้องค์กรนั้นมีความสุขเลยเรื่องของธรรมะเรื่องพุทธศาสนาเนี่ยมีผลต่อการสร้างความสุขให้กับคนในองค์กรแล้วก็ได้ดึงข้อมูลนั้นออกมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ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 ไม่แต่ว่าคนสมัยนี้เด็กเด็กสมัยนี้พอพูดถึงเรื่องมาฟังธรรมะพระอาจารย์มาสอนพุทธศาสนาทุกคนนี้หลับนี่สอนตอนบ่ายเนาะหลับไปเลยแต่ว่าเด็กสมัยนี้จะรู้สึกว่ายอมรับไม่ได้กับเรื่องมันเป็นเรื่องโบราณกล่ำครืบเป็นอะไรไป
คือพระเองก็ปรับตัวนะอย่างเช่นในยกตัวอย่างอย่างท่านพระพยอมในรุ่นแรกๆนะ
ค่ะ
รุ่น Gen X ก็ชอบนะ Gen Y อย่างเรา
Gen Gen X Gen Y ต่างกันยังไงอาจารย์
เอา Gen X ก็เกิดสินะฮะเอา
เดี๋ยวมันมี ทีละ
Baby Boom ก่อน Baby Boom เนี่ย Baby Boom เนี่ยเกิดตั้งแต่2008นี่หยุดละเขาเรียก
โอ้โหย้อนไป Baby Boom เลย 2008
ใครเกิดมา2508เนี่ยอันนี้ Baby Boom
อ๋อค่ะ
2009มาเนี่ยเขาเรียก Gen X
2,500 พศนะคะ 2509 ลงมาจนถึง
พศ 2509 ลงมาจนถึง 2523อันนี้เขาเรียกเป็น
2523 เป็น Gen
Gen X Extraordinary Person ภาษาอังกฤษเขาว่ากันนะฮะก็คือว่าเป็นคนที่มีนัยยะต่อสู้มุ่งมั่นเป็นเจนที่เริ่มมีเหตุมีผลต่อสู้
X ค่ะ แต่ก็ต่อสู้น้อยกว่า Baby Boom
เอาน้อย Baby Boom นี่ต่อสู้หนักเพื่อเราเลย
เพราะมันมีสงครามมีอะไรอย่างนี้เนาะสงครามโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
รุ่นพ่อแม่เรารุ่นพ่อแม่เรา แล้วต่อมาเขาเรียกว่าเป็น Gen Y
ค่ะ
Y Y นี่คือชอบถาม
ทำไมหนูจำไหม
หาเหตุหาผลทำไมแม่ทำไม ทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้อันนี้คือ2523เป็นต้นมาเนี่ย
อ๋อ
Gen Y แล้ว
ค่ะค่ะ
อันนี้เนี่ยแล้วก็อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าหลังจาก240 3 39มาเนี่ยอันนี้เป็น Gen M หรือ Gen Z ที่เขาเรียกกัน Millennium พร้อมทุกอย่าง perfect
อื
ถ้าพ่อแม่เนี่ยนะพ่อแม่เป็น
ม
Gen X ได้ลูกเป็น Gen M
M
สอนได้อย่างคุณหญิงเนี่ยนะก็สอนลูกสอนอะไรต่างๆแต่ถ้าพ่อแม่เป็น
ค่ะค่ะ
Gen Y เนี่ยได้ลูกมา Gen X อันตรายนะเขาบอก
ทำไมอะ
เพราะมันก็เป็นวัยที่ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ด้วยมุมมองด้วยแนวคิดน่ะถ้าได้เบบี้บูมเลี้ยงมาเป็น
อ๋อ
Gen
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายายเนี่ยไม่มีแบบอย่างไม่มีขนบจารีตเนี่ยพาลูกเล่นเกมเลย
เลี้ยง <laughs> ไม่ตกลงปู่ย่าตายายพาลูกเล่นเกมหรือลูกหรือหลานพาปู่ย่าตายายเล่นเกมก็
ล้าน
ไม่รู้
Gen M เนี่ยเขาเริ่มหัวกลับ Gen M เนี่ยก็เริ่มจะพาปู่ย่าตายายเนี่ยไปแชทแล้วไปเล่นไลน์แล้ว
เล่นไลน์ ใช่ใช่
เนี่ยล่าสุดวันแม่วันเนี่ยเริ่มแล้วคุณตาเริ่มแล้วครับพิธีกรรมเริ่มแล้วครับคุณยายเนี่ย
คุณตาเล่นไลน์กันเนี่ย
อันนี้แต่ว่าสังคมต้องอยู่อย่างมีความสุขนะครับต้องพอเพียงพอดี
<laughs> เออ ค่ะ
งานวิจัยชิ้นนี้ออกมาว่าถ้าอยู่อย่างมีความสุขต้อง พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ลดความดีกิเลสตัณหาลงบ้าง
ค่ะ ไม่แต่อาจารย์มันก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันพูดถึงว่ากระแสของสังคมโฆษณา
พูดง่าย พูดง่ายพูดง่ายพูดง่าย ครับ ครับ
สิ่งที่พบเห็นคนนั้นมีอันนี้คนนี้อยู่อันนั้นบ้านใหญ่โตคอนโดหรูหราแบรนด์ทุกอย่างแล้วจะ
ครับ ฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อยู่กันยังไงจะทำใจยังไงพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ได้
ที่เบนซ์ทองหล่อมีทั้ง GLA CLA และ A-Class ให้ท่านทดลองขับ หรือจะเป็น SLK CLS E 300 Hybrid
เบนซ์ตู้วีโต้ใหม่ แถมฟรี คอนโซล VIP ทีวีพร้อม partition ทุกคัน เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 02 945 4555 และซอยทองหล่อ 02 714 8888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
CP นักเก็ตไก่ อร่อย
มาก
ที่นี่ก็อร่อย
ที่ไหนอะ
ที่ซุ้มห้าดาวค่ะ
CP นักเก็ตไก่มีขายแล้วที่ซุ้ม 5 ดาวทั่วประเทศ 6 ชิ้น 25 บาท
อร่อย
ถึง 30 กันยายนนี้
ขอเชิญผู้ที่รักในสุขภาพมาร่วมย้อนวัยให้สดใสไกลโรคท่ามกลางธรรมชาติณเบลวิลล่ารีสอร์ทเขาใหญ่แหล่งโอโซนชั้นยอดของไทยกับกิจกรรมสร้างสรรค์จากหลากหลายวิทยากรชื่อดังที่จะมาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดในกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ 9 27-28 กันยายนนี้จำนวนจำกัดสอบถามเพิ่มเติม 0854415544 และ 0879845551
เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะ Mosquito Magnet Black Hole และสเปรย์ไล่ยุง Black Hole ช่วยปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุง ด้วยระบบที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
คุณรู้ไหมว่ามีคนจับตามองทุกๆรายละเอียดในธุรกิจของคุณ ไม่ใช่แค่จากในประเทศ แต่เป็นจากประชาคมโลก คุณจึงต้องเจาะจงเลือกใช้แต่แรงงานที่ถูกกฎหมาย ไม่ใช้แรงงานบังคับ แล้วธุรกิจของคุณจะไปไกลไม่ใช่แค่ในไทย แต่ก้าวสู่ระดับโลก ใช้แรงงานถูกกฎหมาย ขยายตลาดได้ไม่รู้จบ กระทรวงแรงงาน
โห จุดเก่าจากสิว จุดใหม่จากแดดยังรังควานอีก
ใหม่ Garnier Light Complete ด้วย Express White Complex ช่วยลดเลือนจุดเก่า สกัดจุดเกิดใหม่จากแสงแดด ผิวดูใสถึง 3 ระดับ
เผยหน้าดูใสแบบ complete สูตรใหม่ต้องลอง
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
สำรวจความคิดเจาะลึกในความต่าง เพื่อสร้างปรากฏการณ์แห่งความเข้าใจกับ The Pole เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์ The List รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและสาระอันน่าอัศจรรย์ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน ทุกวันจันทร์ อังคาร พุธทางช่อง 3 ครับ
หมูฝอยข้าวเหนียวนึ่งครับ
โอ้โห มันเป็นรสชาติที่ยอดเยี่ยมมากคุณอ้อ
คือความหวานมันไม่ได้แหลมจนทำให้เรารู้สึกว่าคำแต่ละคำมันเลี่ยนคุณผู้ชมครับ มันพอดีมากเลยอะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณจากสมุนไพร เวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อกับอาจารย์ดรชลวิทย์นะคะ เรื่องของการแสวงหาความสุขอาจารย์บอกว่าจริงๆรุ่นของคนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นที่เกิดขึ้นในยุคสมัยที่แตกต่างกันไป
ครับ
ก็มีอุปนิสัย
ฮะ ครับ
มีลักษณะความคิดลักษณะพฤติกรรมที่แตกต่างกันไป
ฮะ
ซึ่งรุ่นใหม่นี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับรุ่นเด็ก
อืม
Gen M
ครับ
ซึ่งถ้าเด็ก Gen Y ก็คือหลัง 2523 เป็นต้นมามีลูก
23เป็นต้นมา อ่า
Gen M เนี่ย
Gen M
จะดูแลลูกแบบไม่ค่อยมีแบบแผน ไม่ค่อยเอาใจใส่กันเท่าไหร่ถูกไหมคะ
เขาว่านะ คุณหญิงนี่ฝรั่งว่านะนักจิตวิทยานะแต่ไทยเราทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแบบอย่างแบบแผนของยุคเบบี้บูมอะดูแล
ฝรั่งเขา ค่ะสำรวจมา
Gen X Gen Y มาดีไหมมันก็ถ่ายทอดมาถึงลูกหลานอะเพราะ Gen M ใน
จริงก็จริงก็จริงก็จริง
millennium เนี่ยมันรุ่นลูกหลานเราละรุ่นหลานเราอะ
ค่ะหลานแล้วค่ะ
ชอบป้อนข้าวอย่างเงี้ยเขาบอก1 ขวบไม่ควรป้อนแล้ว
เหมือนเด็กฝรั่งให้ทานเองเละก็ไม่เป็นไร
มัน เละไม่เป็นไรให้จัดระเบียบเองแล้วหิวต้องกินอย่าไปสนใจว่าเขาจะกินไม่กินเขาจะต้องหิวเองเขา
ค่ะจริงจริงจริง
คือพวกนี้มันเป็นแบบอย่างที่เราควรจะเรียนรู้นะผมก็ไม่อยากจะเชื่อถือฝรั่งมังค่ามากแต่ว่าอันนี้เป็นแบ่งให้เห็นแล้วก็อ้าง
ค่ะ แต่จริงอันนี้ทดสอบ ลูกหญิงเองหญิงให้ทานเองเละเทะ
ครับครับ
เละยังไงก็แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆสะอาดขึ้นมาเรื่อยๆเองนะคะถ้าเขาเรียนรู้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง คือฝรั่งเขาทำอะไรเขามีตรรกะเขามีงานวิจัยเขารองรับเขาไม่ได้อยู่ๆเขาจะมาพูดถึงเองเขาจะเห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นเราก็เลยมาว่าต่อกันว่าเห็นว่าแต่ทั้งหมดแล้วเนี่ยผมว่ามันเรื่องของสติการไตร่ตรองการให้ความสำคัญไหม
ค่ะ ค่ะ แต่มันก็สำคัญคือตอนนี้การที่จะเรียกสติหรือว่าการที่จะทำให้เรามีหลักการ
อืม อ่า
ยึดมั่นว่าพอเพียงพอดีอยู่กันแบบ
อืมอ่า อืม
คิดให้มันสงบอะไรมันก็ยากเหมือนกันอาจารย์คือมันมาอาจารย์แล้วมันจะต้านกระแสได้ยังไง
ใช่ ก็ถ้าสุขเนี่ยคุณทำไปเถอะก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าคุณมีเงินพอเพียงทำอะไรนะแต่คุณต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเนี่ย คุณลดความอยากลงบ้างเนี่ย
ค่ะ
รถดีอยู่แล้วเนี่ยไปเปลี่ยนรถใหม่เนี่ยแต่คุณหญิงโอเคเปลี่ยนได้เพราะว่ามีศักยภาพบางคนไม่พอคิดว่าตัวเองต้องการโก้เก๋
ค่ะ อ่ะ
ผมว่าไล่รถมาไม่ได้เป็นรูปรถคันนี้ของผมประมาณ 5-6 ล้านมันแต่ถ้าอยากสุขเนี่ยนะผมว่าถ้ามีความพร้อมทำแต่ถ้าไปกู้หนี้ยืมสินแล้วเป็นทุกข์เนี่ยผมว่ามันต้องมาดูตัวเอง
<laughs> ค่ะ
รองเท้ามันก็คือที่ใส่รองกระเป๋าก็คือที่สะพายและใส่ของ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่คนว่าใช้ประโยชน์มันยังไงอะ
เอามีพอประมาณที่ไม่ลำบากไม่เดือดร้อน
พอประมาณ จะมีความสุข ความสุขของคนมันเกิดจากหลักคิดน่ะจริงพุทธศาสนาเนี่ยนะคือหลักแค่อิทธิบาทสี่เนี่ยผมว่าพอแล้วนะ
ค่ะค่ะ
พอใจในงานขยันในงานมีสติแล้วก็ประเมินตรวจสอบทุกวันอย่างเงี้ยไอ้หนึ่งเงี้ย
ค่ะ
ชีวิตเราจะมีความสุขแล้ว
อืม
ที่งานวิจัยผมพบว่าหลักธรรมที่ดีที่สุดเนี่ยคือหลักธรรมของพุทธศาสนาในแง่ของการให้ทุกคนมีสติมีสมาธิ
ค่ะ
ศาสนาอื่นๆเนี่ยยังเชื่อเลยว่าคำสอนเป็นส่วนหนึ่งแต่ทานการที่ทำให้ purify of your mind เนี่ยคือการทำสมาธิการสงบจิตสงบใจเนี่ยเป็นเรื่องของการปรับตัวให้มีความเข้าใจรู้ตัวทั่วพร้อมผมอยู่คุณหญิงผมก็เข้าใจคุณหญิงผมอยู่คนนี้ผมก็เข้าใจให้เกียรติคนถ้ามีอะไรมาปุ๊บสักครู่นะเดี๋ยวขออนุญาตแต่อยู่คนนี้ให้ความสำคัญเท่านี้มีความสุข
ค่ะ ค่ะ อืม อืม คือมันกลายเป็นจารีตมาวัฒนธรรม
ครับ
ในเรื่องของศาสนาเป็นหลักจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจแต่เป็นจิตใจที่ สื่อไปถึงการปฏิบัติ
ใช่
ในชีวิตจริงด้วยคือมีแนวทางในการปฏิบัติด้วยถูกไหมคะอาจารย์
ใช่ คุณหญิงสังเกตดูไหมใช่แนวปฏิบัติเนี่ยสำคัญคุณหญิงดูไหมคุณย่าคุณยายคุณปู่เนี่ยหรือพ่อแม่เนี่ย
อืม
ลูกหลานอยากเข้าใกล้ชิดเนี่ยเพราะเขามีธรรมะท่านมีเมตตา
อ๋อก็จริงก็จริง
ท่านมีเมตตาท่านมีกรุณาท่านรู้สึกรักจริงๆอ่ะ
ค่ะ
สุนัขเนี่ยเดิน
อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เล่าต่อได้ไหมเดี๋ยวอาจารย์เล่าคืออันนี้เนี่ยเล่าเนี่ย
<laughs>
เล่าสู่กันฟังเพื่อทำให้เราเกิด
ใช่
สติแล้วก็ได้คิดดูว่าสิ่งที่เรากำลังทำบางทีมันทำจนเพลินแล้วมันหลุดไปนะคะอาจารย์จะได้เรียกกลับมาว่ามาพิจารณาตัวว่าเราทำอะไรไปอย่างไรบ้าง
ใช่ใช่ ใช่ ตื่นเช้าจะได้เนี่ย ดูคุณหญิงเช้าๆเนี่ยจะได้สติขึ้นมา
เจริญสติกันหน่อยหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาช่วยคิดช่วยทำกับอาจารย์ชลวิทย์กันต่อวันนี้กลับขอบพระคุณนะคะสำหรับรองศาสตราจารย์ดรชลวิทย์เจียนจิตท่านคณบดีคณะสังคมศาสตร์จากมสวขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ขาเอาล่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สถานีวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้น้องแบลมีสุดยอดไอเดียสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ ที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ในยุคโลกร้อนและน้ำมันแพงหูฉี่ หลายฝ่ายจึงออกมารณรงค์ให้ใช้รถจักรยานในการเดินทางสัญจร แต่ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งก็คือที่จอดจักรยาน แต่ปัญหานี้กำลังจะหมดไป ด้วยนวัตกรรมการออกแบบที่มีชื่อว่า The Bike Hangar โดยสถาปนิกชาวเกาหลีใต้ เป็นงานออกแบบที่ตอบโจทย์ปัญหาการใช้พื้นที่ในเมืองได้อย่างชาญฉลาด เพิ่มพื้นที่จอดจักรยานในเมืองแบบไม่กินพื้นที่มากมาย สามารถติดตั้งเข้ากับกำแพงของตึกได้อย่างง่าย ๆ สามารถจอดจักรยานได้มากถึง 20-36 คันเลยทีเดียวค่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะคะเนี่ย ไอเดียดีๆ เด็ดๆ แบบนี้ น้องแบลต้องยกนิ้วให้เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ